พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 4 หลังจากเอฮูดสิ้นชีวิตแล้ว ชนอิสราเอลทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีก องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงขายพวกเขาให้กษัตริย์ยาบินแห่งคานาอันผู้ปกครองในฮาโซ แม่ทัพของกษัตริย์ยาบิน คือสิเสรา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ฮาโรเชตฮาโกยิม อิสราเอลได้ร้องทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยพวกเขาเพราะว่ากษัตริย์ยาบินมีรถรบเหล็ก900คัน และได้กดขี่ข่มเหงอิสราเอลอย่างโหดร้ายอยู่ถึง20ปี ผู้นำของอิสราเอลในครั้งนั้นคือ ผู้เผยพระวจนะหญิงเดโบราภรรยาของลัปปิโดต นางเปิดศาลตัดสินอยู่ใต้ต้นอินทผลัมแห่งเดโบรา ซึ่งอยู่ระหว่างรามากับเบธเอล ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม ชาวอิสราเอลพากันมาให้นางตัดสินข้อพิพาท เดโบราส่งคนไปตามตัวบารากบุตรอาบิโนอัมจากเคเดช ในเขตนัฟทาลีมาพบ นางกล่าวกับบารากว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงบัญชาท่านว่า จงยกพล10,000 คนจากเผ่านัฟทาลีกับเผ่าเสบูลุนไปยังภูเขาทาโบ เราจะล่อสิเสราแม่ทัพของกษัตริย์ยาบิน พร้อมด้วยรถม้าศึก และกองทหารของเขา มาที่แม่น้ำคีโชน และมอบเขาไว้ในมือของเจ้า บารากตอบว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จะไป แต่หากท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไม่ไป เดโบราจึงตอบว่าตกลงเราจะไปกับท่าน แต่เพราะท่านเลือกวิธีนี้ ท่านจะไม่ได้รับเกียรติเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงมอบสิเสราไว้ในมือผู้หญิงคนหนึ่ง ดังนั้น นางกับบารากจึงเดินทางไปเคเดช บารากเกณฑ์ชาย10,000 คนจากเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลีที่เคเดช ให้ติดตามเขาไปและเดโบราก็ไปด้วย ฝ่ายเฮเบอร์ชาวเคนาย ซึ่งเป็นลูกหลานของโฮบับพี่น้องของภรรยาของโมเสส ได้แยกออกจากวงวานของตน มาตั้งเต็นท์อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่แห่งสาอานันนิมใกล้เคเดช เมื่อสิเสราได้ข่าวว่าบารากบุตรอาบิโนอัมมาที่ภูเขาทาโบ สิเสราก็รวมพลทั้งหมดและรถรบเหล็ก900คันจากฮาโรเชตฮาโกยิมมายังแม่น้ำคีโชน เดโบราจึงกล่าวแก่บารากว่า จงไปเถิด วันนี้เป็นวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงมอบสิเสราไว้ในมือของท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงนำหน้าท่านไปไม่ใช่หรือ ดังนั้นบาราก จึงนำพล10,000 คนลงจากภูเขาทาโบเข้าประจันบาน ขณะบารากเคลื่อนทัพไปข้างหน้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรุกไล่สิเสรากับรถม้าศึกและกองทัพของเขาด้วยดาบ สิเสรา ทิ้งรถรบของตนแล้ววิ่งหนีไป แต่บารากลุกไล่ศัตรูและรถม้าศึกไปไกลถึงฮาโรเชตฮาโกยิม ทหารของสิเสราถูกฆ่าตายหมดไม่รอดชีวิตแม้สักคนเดียว แต่สิเสราก็หนีมาถึงเต็นท์ของยาเอลภรรยาของเฮเบอร์ชาวเคนาย ทั้งนี้เพราะกษัตริย์ยาบินแห่งฮาโซกับตระกูลฮาเบอร์ชาวเคนายเป็นมิตรกัน ยาเอลออกมาต้อนรับสิเสราและกล่าวว่า เชิญเจ้านายของข้าพเจ้าเข้ามาในเต็นท์เถิดอย่ากลัวเลย ดังนั้นเขาก็เข้าไปในเต็นท์ นางจึงคลี่ผ้าห่มคลุมตัวเขาไว้ เขากล่าวว่า เรากระหายน้ำขอน้ำเราดื่มหน่อย นางจึงเอานมมาให้เขาดื่ม และเอาผ้าคลุมตัวเขาไว้ดังเดิม เขาสั่งนางว่า จงยืนอยู่ที่ประตูเต็นท์ถ้ามีใครผ่านมาและถามเจ้าว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือไม่ จงตอบว่าไม่มี แต่ขณะที่สิเสรานอนหลับอยู่ด้วยความอ่อนเพลีย ยาเอล ก็หยิบหลักหมุดเต็นท์และค้อนย่องเข้ามาเงียบๆแล้วตอกหลักหมุดเข้าที่ขมับของเขาทะลุดิน เขาก็ตาย เมื่อบาราก ไล่ล่าสิเสรามาถึงที่นี่ ยาเอลก็ออกไปพบและกล่าวว่า มาเถิด ข้าพเจ้าจะให้ท่านดูคนที่ท่านกำลังตามหา เขาจึงตามนางเข้าไปในเต็นท์พบสิเสรานอนตายอยู่ที่นั่นมีหลักหมุดทะลุขมับ ในวันนั้นพระเจ้าทรงทำให้กษัตริย์ยาบินแห่งคานาอันพ่ายแพ้ชาวอิสราเอล และตั้งแต่นั้นมาอิสราเอลก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆจนสามารถทำลายกษัตริย์ยาบินแห่งคานาอันได้ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 5 ในวันนั้นเดโบรากับบารากบุตรอาบิโนอัม ร้องเพลงบทนี้ว่า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเหล่าเจ้านายในอิสราเอลนำหน้า เมื่อเหล่าประชากรเต็มใจอุทิศตน ฟังเถิดกษัตริย์ทั้งหลาย ฟังเถิดบรรดาเจ้านาย ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะขับร้อง จะบรรเลงเพลงถวายพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จออกมาจากเสอี เมื่อทรงยาตราจากดินแดนเอโดม โลกก็สั่นสะท้าน ท้องฟ้าหลั่งริน เมฆเทฝนลงมา ภูเขาสะเทือนเลื่อนลั่นต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่ภูเขาซีนายก็สั่นคลอนต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ในยุคของชัมกาบุตรอานาถ ในสมัยของยาเอลถนนหนทางถูกทิ้งร้าง ผู้สัญจรไปมาใช้เส้นทางคดเคี้ยว วิถีชาวบ้านในอิสราเอลก็หยุดลง หยุดจนกระทั่งข้าพเจ้าเดโบราขึ้นมา ดังมารดาคนหนึ่งของอิสราเอล เมื่อพวกเขาเลือกพระอื่นๆ สงครามก็มาประชิดประตูเมือง และไม่มีโล่ไม่มีหอกให้เห็นเลย ท่ามกลางชายฉกรรจ์ 40,000 คนในอิสราเอล จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมบรรดาเจ้านายของอิสราเอล และเหล่าอาสาสมัครในหมู่ประชาชน สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ขี่ลาสีขาว นั่งอยู่บนอานพรม และท่านผู้เดินตามถนน จงใคร่ครวญเสียงของเหล่านักร้องที่แหล่งน้ำเขาเล่าขานถึงพระราชกิจอันชอบธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงพันธกิจอันชอบธรรมของนักรบ ของพระองค์ในอิสราเอล แล้วชนชาติขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาที่ประตูเมือง ตื่นเถิดเดโบราเอ๋ย ตื่นขึ้นเถิด ตื่นเถิดตื่นขึ้น เปล่งเสียงร้องเพลง บารากเอ๋ยลุกขึ้นเถิด บุตรแห่งอาบีโนอัมเอ๋ย จงนำเชลยของท่านไป ครั้งนั้น บรรดาเจ้านายที่เหลืออยู่ลงมา ประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาร่วมกับข้าพเจ้าต่อสู้ผู้เกรียงไกร บางคนมาจากเอฟราอิม ซึ่งเคยเป็นดินแดนของชาวอามาเลก เบนจามิน อยู่กับเหล่าประชากรที่ติดตามท่าน เหล่าแม่ทัพลงมาจากมาคี บรรดาผู้ถือคทาของแม่ทัพมาจากเสบูลุน เจ้านายแห่งอิสาคาไปกับเดโบรา อิสาคาสมทบกับบาราก เร่งรุดติดตามเขาเข้าสู่หุบเขา แต่ในแว่นแคว้นแห่งรูเบน พากันใคร่ครวญอย่างหนัก ทำไมท่านจึงพำนักอยู่รอบกองไฟ เพื่อฟังเสียงผิวปากเรียกฝูงแกะ แต่ในแว่นแคว้นแห่งรูเบน พากันใคร่ครวญอย่างหนัก กิเลอาดอยู่ฟากข้างโน้นของแม่น้ำจอร์แดน และดานทำไมยังมัวอ้อยอิ่งอยู่ข้างๆเรือ อาเชอร์เออระเหยอยู่ที่ชายฝั่ง นั่งเฉยอยู่ริมทะเล ประชากรของเสบูลุนเสี่ยงชีวิตของตน นัฟทาลี ก็อยู่ในสมรภูมิเช่นเดียวกัน เหล่ากษัตริย์มาสู้รบกัน เหล่ากษัตริย์แห่งคานาอันได้สู้รบกัน ที่ทาอานาคใกล้ห้วงน้ำแห่งเมกิดโด แต่ไม่ได้ริบเงินริบข้าวของใดๆเลย ดวงดาวจากฟ้าสวรรค์ออกจากวงโคจรมาต่อสู้สิเสรา แม่น้ำคีโชน แม่น้ำสายโบราณกวาดล้างพวกเขาออกไป จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยจงเดินหน้าต่อไป จงเข้มแข็งเถิด และแล้วเสียงเกือกม้าก็ดังกระหึ่ม ม้าศึกของเขาควบห่อออกไป ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า จงสาปแช่งเมโรส สาปแช่งชาวเมืองนั้นอย่างหนัก เพราะเขา ไม่ได้มาช่วยองค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อสู้ผู้เกรียงไกร หญิงผู้น่ายกย่องมากที่สุดคือยาเอล ภรรยาของเฮเบอร์ชาวเคนาย เป็นผู้ที่น่าชมเชยที่สุดของบรรดาหญิงที่อาศัยอยู่ในเต็นท์ เขาร้องขอน้ำ นางก็ให้น้ำนม นางนำนมข้นใส่ชามที่ใช้กับเหล่าเจ้านายมาให้เขา นางเอื้อมมือหยิบหลักหมุดเต็นท์ มือขวาคว้าค้อนของช่างไม้ ตอกทะลุขมับของสิเสรา หัวเขาแหลกเหลว นางตอกหลักหมุดทะลุขมับของเขา เขาทรุดลงที่เท้าของนาง เขาล้มลงตรงที่เขานอนอยู่ เขาฟุบลงแทบเท้าของนาง เขาล้มลงตายตรงนั้น มารดาของสิเสรา เฝ้ามองลอดลูกกรงหน้าต่างและร่ำร้องว่า ทำไมรถรบของเขาจึงมาช้า ทำไมล้อของรถม้าศึกของเขาแล่นช้านัก ผู้ฉลาดที่สุดในหมู่สตรีของนางก็ตอบนาง อันที่จริง นางเฝ้าบอกตัวเองว่า พวกเขายังหาและแบ่งของเชลยกันไม่เสร็จหรือไร แต่ละคน ได้หญิงสาวหนึ่งคนบ้าง สองคนบ้าง สิเสราริบได้เสื้อผ้า ปักสีสดสวย ผ้าพันคอปักลวดลายสำหรับฉัน ทั้งหมดนี้เป็นของที่ริบมา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ศัตรูทั้งปวงของพระองค์พินาศไปเช่นนั้น แต่ขอให้บรรดาผู้ที่รักพระองค์เป็นเช่นดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นด้วยพลัง แล้วแผ่นดิน ก็สงบสุขอยู่ตลอด40 ปี พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 6 ต่อมาชนอิสราเอลก็ทำชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีก และพระองค์ ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนเป็นเวลา7 ปี เพราะว่าชาวมีเดียนมีกำลังเข้มแข็งและโหดร้าย จนชาวอิสราเอล ต้องหนีไปหาที่หลบซ่อนอยู่ในโพรงตามภูเขา ในถ้ำและที่มั่นต่างๆเมื่อไรก็ตามที่ชนอิสราเอลหว่านพืช ชาวมีเดียนชาวอามาเลกและชนชาติอื่นๆทางตะวันออก จะพากันมาบุกรุกพื้นที่ พวกเขามาตั้งค่ายและทำลายพืชพันธุ์ตลอดทางไปถึงกาซา ไม่เหลือสิ่งมีชีวิตสักอย่างเดียวให้ชนอิสราเอลไม่ว่าแกะ วัวหรือลา พวกเขากรูเข้ามาพร้อมกับฝูงสัตว์ เต็นท์ของเขาเหมือนตั๊กแตนฝูงมหึมา ทั้งคนทั้งอูฐนับไม่ถ้วน พวกเขาบุกรุกเข้ามาเพื่อทำลายล้างดินแดน ชาวมีเดียนทำให้ชนอิสราเอลสิ้นเนื้อประดาตัวจนต้องร้องทูลให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วย เมื่อชนอิสราเอลร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะคนมีเดียน พระองค์ทรงส่งผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งมาแจ้งว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้นำเจ้าออกมาจากอียิปต์ ออกจากแดนทาส เรากอบกู้เจ้าจากอำนาจของอียิปต์ จากเงื้อมมือของบรรดาผู้ที่กดขี่ข่มเหงเจ้า เราขับไล่ศัตรูออกไปต่อหน้าเจ้า ยกดินแดนของเขาให้เจ้า เราบอกเจ้าว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่ากราบไหว้พระต่างๆของชาวอาโมไร ในดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่ แต่เจ้าก็ไม่ฟังเรา ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า มานั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊กในโอฟรา ซึ่งเป็นที่ดินของโยอาชตระกูลอาบีเอเซอร์ กิเดโอนบุตรโยอาชกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่น เพื่อให้พ้นจากสายตาชาวมีเดียน ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปรากฏแก่กิเดโอนและกล่าวว่า นักรบผู้เกรียงไกรเอ๋ย องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่าน กิเดโอนตอบว่า ท่านขอรับ หากองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกข้าพเจ้า ทำไมเหตุการณ์ทั้งปวงนี้จึงเกิดขึ้นกับพวกข้าพเจ้าเล่า ไหนล่ะการอัศจรรย์ทั้งปวงซึ่งบรรพบุรุษเคยเล่าให้ฟัง พวกเขาพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำพวกเราออกมาจากอียิปต์ไม่ใช่หรือ แต่บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทอดทิ้งพวกเรา และมอบเราไว้ในเงื้อมมือของชาวมีเดียน องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงหันมาหาเขาและตรัสว่า จงไปช่วยอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของชาวมีเดียนด้วยกำลังที่เจ้ามีอยู่ เราใช้เจ้าไปไม่ใช่หรือ แต่กิเดโอนทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์นี่หรือจะไปช่วยกู้อิสราเอล ตระกูลของข้าพระองค์อ่อนแอที่สุดในเผ่ามนัสเส และข้าพระองค์ก็เป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในครอบครัว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้า เจ้าจะฟาดฟันชาวมีเดียนทั้งหมด กิเดโอนทูลตอบว่า หากพระองค์ทรงโปรด ขอทรงให้หมายสำคัญเพื่อแสดงว่าเป็นพระองค์จริงๆที่กำลังตรัสกับข้าพระองค์อยู่ โปรดอย่าเพิ่งเสด็จไปไหนจนกว่าข้าพระองค์จะกลับมา และนำเครื่องบูชามาถวายพระองค์ และพระองค์ตรัสว่า เราจะรอจนเจ้ากลับมา กิเดโอน กลับเข้าไปจัดแจงปรุงลูกแพะตัวหนึ่ง และทำขนมปังไม่ใส่เชื้อจากแป้งประมาณ22 ลิตร จากนั้น นำเนื้อใส่กระจาด และน้ำแกงใส่หม้อมาถวายทูตองค์นั้นที่ใต้ต้นโอ๊ก ทูตของพระเจ้ากล่าวกับกิเดโอนว่า จงวางเนื้อและขนมปังไม่ใส่เชื้อไว้บนหินก้อนนี้ และเอาน้ำแกงราด กิเดโอนก็ปฏิบัติตามคำสั่ง ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยื่นปลายไม้เท้าแตะเนื้อและขนมปังไม่ใส่เชื้อนั้น ไฟก็ลุกขึ้นจากก้อนหินเผาเนื้อและขนมปังจนหมด แล้วทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็หายตัวไป เมื่อกิเดโอนตระหนักว่าเป็นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ร้องว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพระองค์ได้เห็นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าต่อตา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า จงมีสันติสุขเถิด อย่ากลัวเลยเจ้าจะไม่ตาย กิเดโอนจึงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่นถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และขนานนามว่าพระยาเวห์ทรงเป็นสันติสุข แท่นนี้อยู่ที่โอฟรา ในที่ดินของตระกูลอาบีเอเซอร์ตราบจนทุกวันนี้ ในคืนนั้นเององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งกิเดโอนว่า จงนำวัวผู้ตัวที่สองอายุ7 ปีจากฝูงสัตว์ของบิดาของเจ้ามา และรื้อแท่นบูชาพระบาอัลของบิดา และฟันเสาเจ้าแม่อาเชราซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆด้วย จากนั้น จงสร้างแท่นบูชาที่เหมาะสม สำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าขึ้นบนยอดเนินเขาแห่งนั้น ใช้ไม้ที่ฟันจากเสาเจ้าแม่อาเชราเป็นฟืนเผาวัวผู้ตัวที่สองเป็นเครื่องเผาบูชา กิเดโอนจึงพาคนรับใช้10 คนมาด้วย และทำตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาไม่กล้าทำในเวลากลางวันเพราะกลัวสมาชิกในครอบครัวและชาวเมืองนั้น เขาจึงแอบทำในเวลากลางคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อชาวเมืองตื่นขึ้นมาพบว่าแท่นบูชาพระบาอัลถูกรื้อทำลาย เสาเจ้าแม่อาเชราข้างแท่นถูกโค่น และมีวัวผู้ตัวที่สองเผาบูชาบนแท่นที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ผู้คนต่างถามกันว่า ใครทำอย่างนี้ เมื่อเขาสืบเสาะอย่างถี่ถ้วน ก็ได้รับคำบอกเล่าว่ากิเดโอนบุตรของโยอาชเป็นคนทำ คนในเมืองนั้นเรียกร้องกับโยอาชว่า เอาตัวลูกชายของเจ้าออกมา เขาต้องตายที่บังอาจมารื้อแท่นบูชาของพระบาอัล แล้วยังฟันเสาเจ้าแม่อาเชราทิ้งอีก แต่โยอาช ตอบฝูงชนที่กำลังโกรธแค้นซึ่งห้อมล้อมเขาว่า พวกท่านจะช่วยออกโรงแทนพระบาอัลหรือ จะพยายามช่วยพระบาอัลหรืออย่างไร ใครสู้แทนพระบาอัลจะต้องถูกฆ่าตายภายในเช้าวันนี้ ถ้าบาอัลเป็นเทพเจ้าจริงๆ เขาย่อมดูแลปกป้องตัวเองได้เวลาที่มีคนมารื้อแท่นของเขา ตั้งแต่วันนั้นมา เขาเรียกกิเดโอนว่า เยรุบบาอัล โดยกล่าวว่า ให้พระบาอัลต่อสู้กับเขา เพราะเขาได้ทำลายแท่นบูชาของพระบาอัล ครั้งนั้น บรรดาชาวมีเดียนชาวอามาเลก และชนชาติอื่นๆทางตะวันออก ผนึกกำลังกันยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาตั้งค่ายอยู่ที่หุบเขายิสเรเอล แล้วพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาเหนือกิเดโอน เขาก็เป่าแตร เรียกคนตระกูลอาบีเอเซอร์ให้ติดตามเขา เขายังส่งผู้สื่อสารไปทั่วเขตมนัสเส อาเชอร์ เสบูลุนและนัฟทาลีอีกด้วย เพื่อเรียกรวบรวมกำลังพล และพวกเขาก็ตอบรับ กิเดโอนกราบทูลพระเจ้าว่า หากพระองค์จะทรงใช้ข้าพระองค์กอบกู้อิสราเอลจริงๆตามที่ทรงสัญญาไว้ ดูเถิด ข้าพระองค์จะวางขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าว หากขนแกะเปียกน้ำค้างแต่พื้นดินแห้ง ข้าพระองค์ ก็จะรู้ได้ว่าพระองค์จะทรงกอบกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์อย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้ แล้วก็เป็นเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นเมื่อกิเดโอนตื่นแต่เช้า เขาก็บิดขนแกะมีน้ำค้างไหลออกมาเต็มชาม กิเดโอนจึงกราบทูลพระเจ้าว่า ขออย่าทรงพระพิโรธเลย ข้าพระองค์จะทูลขออีกครั้งเดียว ขอข้าพระองค์ได้ทดสอบกับขนแกะอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ขอให้ขนแกะแห้ง ส่วนพื้นดินรอบๆเปียกน้ำค้าง คืนนั้นพระเจ้าทรงทำตามที่เขาทูลขอ ขนแกะแห้งอยู่แต่พื้นดินมีน้ำค้างชุ่มไปหมด
พระธรรมลูกาบทที่ 4 จากนั้นพระองค์เสด็จมายังเมืองคาเปอรนาอุม ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี และพระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนประชาชนในวันสะบาโต พวกเขาเลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ เพราะถ้อยคำของพระองค์มีสิทธิอำนาจ ชายคนหนึ่งในธรรมศาลามีวิญญาณชั่วเข้าสิง เขาร้องสุดเสียงว่า พระเยซูแห่งนาซาเรต ท่านต้องการอะไรจากพวกเรา ท่านมาเพื่อทำลายพวกเราหรือ ข้ารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูตรัสสั่งอย่างเฉียบขาดว่า เงียบ ออกมาจากเขาเดี๋ยวนี้ แล้วผีก็ทำให้คนนั้นล้มลงต่อหน้าคนทั้งปวง และออกมาโดยไม่ได้ทำอันตรายเขาแต่อย่างใด ประชาชนล้วนประหลาดใจและพูดกันว่า คำสอนอะไรกันนี่ ท่านผู้นี้สั่งวิญญาณชั่วด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชมันก็ออกมา กิตติศัพท์ของพระองค์จึงเลื่องลือไปทั่วแถบนั้น พระเยซูเสด็จจากธรรมศาลาและทรงเข้าไปในบ้านของซีโมน ขณะนั้นแม่ยายของซีโมนกำลังป่วยมีไข้สูง พวกเขาจึงทูลขอให้พระเยซูทรงช่วยนาง ดังนั้นพระองค์จึงทรงโน้มพระกายลงและตรัสสั่งไข้ให้หายไป ไข้ก็หายไป นางจึงลุกขึ้นทันทีและมาปรนนิบัติพระองค์กับสาวก เมื่อตะวันกำลังลับฟ้า ประชาชนนำคนป่วยเป็นโรคต่างๆมาเฝ้าพระเยซู พระองค์ก็ทรงวางพระหัตถ์ให้แต่ละคน รักษาพวกเขาให้หาย ยิ่งไปกว่านั้น มีผีออกมาจากหลายคนและร้องว่า ท่านคือพระบุตรของพระเจ้า แต่พระเยซูตรัสสั่งพวกมันไม่ให้พูด เพราะพวกผีรู้ว่าพระองค์คือพระคริสต์ พอรุ่งเช้า พระเยซูเสด็จไปยังที่สงบเงียบ ประชาชนเที่ยวตามหาพระองค์ เมื่อพบแล้วก็พยายามหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เสด็จไปจากพวกเขา แต่พระองค์ตรัสว่า เราต้องประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆด้วย เพราะเราถูกส่งมาก็เพื่อเหตุนี้ และพระองค์ทรงเทศนาในธรรมศาลาต่างๆทั่วแคว้นยูเดีย